อนาคตนะคะจะเป็นยังไง อนาคตที่คุณนะคะอยากรู้ว่ามันจะดีขึ้นไหม หรือจะมีอะไรบ้างที่ทำให้คุณพอที่จะ มีกำลังใจมีความหวัง ที่ยังอยากที่จะทำอะไรต่อหรือสานฝันต่อหรือลงมือทำใน plan ของคุณน่ะ อยากรู้ว่าอนาคตนะคะว่าจะเป็นอย่างไรก็ใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นดวงสุ่มเป็นแรนดอมหลายๆล้านพลังงานมารวมกัน อาจจะมีตรงไม่ตรงนะคะให้ใช้วิจารณญาณเอา ไปค่ะขอไพ่ Oracle นะคะ สักสองใบนะ เพื่อเป็น guideline โอ้โห ก้าวหน้าเลยค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าก้าวหน้าเลยนะคะนี่ Oracle มาบอกว่า อนาคตน่ะไปข้างหน้า ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวกระโดด มาขึ้นอะไรคะความสำเร็จอือหือพี่ไพ่ นะให้กำลังใจสุดๆสิ่งที่คุณได้คิดไว้นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์แพน นะคะการจะทำบางอย่างแต่ยังไม่กล้าทำเนี่ย อนาคตนะคะเขาขึ้นมาบอกเลยว่า ก้าวหน้าและสำเร็จนะคะ เป็น completion นะคะเป็น progress ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยแม่นนะคะ <laughs> ก็ฟังไว้โหลดเนาะ มาดูในฝั่งของพี่ ไพ่อ ทาโร่ มาเบิ่งว่าแล้วสิว่าจังได อนาคตข้างหน้าเนาะ เพราะว่า Oracle เนี่ยมาบอกแล้วนะคะว่าไปโลดบ่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังสิเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า ขอดู ตัวแทนของคนธาตุลม ธาตุลมนะคะช่วงนี้ธาตุไม้ธาตุไม้สันธาตุไฟ นะ The Magician เมถุน ราศีเมถุน อู้ธาตุลมนะคะ ธาตุลมมาแปลว่าช่วงนี้อาจจะ มีไอเดียผุดขึ้นมาเต็มไปหมดนะคะเป็นแค่เหมือนกับการแบบ image นะเป็น plan แต่ยัง ไม่เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่มันอยู่ในช่วงของการ วางแผนในชีวิตหรือจังหวะนี้ตัวของคุณอาจจะ อารมณ์แปรปรวนบ่อยเพราะว่าได้แต่คิดแต่ว่าทำไมยังลงมือไม่ได้แบบนี้นะ นะคะ อืมแต่ว่าคุณเป็นคนชัดเจนน่ะพร้อมพร้อมสู้พร้อมลุยแต่ก็ยัง ยื้อๆอยู่ค่ะไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะดูแล้วเนี่ย อาจจะกลัวว่ามันอาจจะหนัก ไปหน่อยในช่วงนี้ก็เลยมีอาการลังรอแต่แค่แบบวางแผนไว้นะไม่ยอมแพ้นะคะเนี่ยบ่ยอมแพ้เด้อนะคะทีนี้ว่าเบิ่งว่า หลังจากนี้ นะคะความสำเร็จจะบังเกิดขึ้น แบบใดนะคะ โอ้ เป็นอ่าอัศวินเหรียญ ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ เขาบอกว่า อ่าอย่าไปได้สนใจเรื่องราวของคำพูดหลายคนนะที่บั่นทอน ไม่ให้ความฝันนะคะมันสำเร็จ อาจจะไปขอคำปรึกษาหลายๆคนแล้วเขาไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะ มันดับฝันคุณน่ะ ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยง ไม่กล้าที่จะลงทุน <laughs> ลงมือหรือลงทุนแบบนี้นะ ทีนี้พี่ไพ่เขาบอกว่า จงอยู่ในความเชื่อมั่นนะคะ โฟกัสลงไปในสิ่งที่คุณได้ทำ นะคะ บอกว่า จากหน้าไพ่แล้วเนี่ย มีเกณฑ์ทำได้และจะสำเร็จและมีการก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในอนาคต บางคนเนี่ยอยากที่จะ เดินทางนะคะ อยากที่จะเดินทางไปไกลๆนะ พูดถึงว่าอาจจะเป็น ไปต่างแดนเลยก็ได้นะคะ เพื่อไป หาความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ แต่ถ้าไปจริงๆได้อยู่นานนะคะ นี่ได้ไปไหมมีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสมีคนที่จะคอยช่วยเหลือด้วยในระหว่างทางที่คุณได้วางแผนนะคะ ได้ ตั้งปณิธานแล้วว่าจะไปมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีความขัดแย้งในบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันอาจจะยากไปหน่อย หรือ กลับมาคิดว่า มันสิเป็นไปได้บ่เนี่ย ขอเขาบอกว่าให้มั่นใจและลงมือทำนะคะ อนาคตความสำเร็จความก้าวหน้ายังรอ และหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าดวงใครนะคะ แต่ถ้าตรงถ้าใช่ รับไปเลยนะคะ แล้วก็ไปต่อ ทีนี้มาดู สิ่งที่พี่ไพ่เขาขึ้นมานะ อืม ช่วงหนึ่งนะคะ มันความคิดของคุณอาจจะมีการหยุดนิ่งนะคะ ไม่แน่ใจลังเล วิตกเครียดอยู่นะคะ แต่หลังจากนั้นโอกาส โอกาสที่คุณจะเปิดรับในสิ่งที่มีคนมาหยิบยื่นให้เนี่ย แม่หมอมองว่า มี มีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมาย บางคนบางท่านเร็วมากๆ อาจจะอยู่ในช่วงของ สองสัปดาห์ สองเดือนหรือสองปี จะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครคิดที่จะไป ต่างแดนเดินทางเพื่อจะ ไปทำความสำเร็จความมั่นคงกับชีวิต ให้เกิดขึ้นในอนาคตมีเกณฑ์ได้ไปนะคะ ถ้าใครอยากย้ายถิ่นฐาน เพื่อที่จะไปเจริญเติบโตในที่อื่นมีเกณฑ์ได้ไปค่ะ แต่อาจจะมีการวิตกเพราะว่าหวั่นเนาะว่าสิ่งที่จะ รอคอยใน ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้อะไร แต่พี่ไพ่เขาบอกว่า นะคะ ให้โฟกัสที่ความสำเร็จ เพราะ เขาบอกเลยว่า ความสำเร็จความก้าวหน้ารอคอยคุณอยู่นะคะ อาจจะใช้เวลานานนะคะ กว่าจะเห็นผลตอบแทนนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ คุณต้องการ นี่คือหน้าไพ่และเรื่องราวในอนาคตของคุณนะคะ แม่หมอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแขกสี่ห้าทาโร่และพี่ไพ่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ